สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักนะคะ เมื่อวันก่อนคุณครูพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการพูด มารยาทในการฟังกันแล้วใช่ไหมคะ การพูดจาไพเราะ รู้จักกล่าวคำสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทำให้เราเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการเดิน การยืน การนั่ง และการรับส่งของค่ะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการเดินกันก่อนนะคะ ในการเดิน เด็กๆควรต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เพื่อความปลอดภัยและความเรียบร้อย เราเป็นคนไทยควรมีมารยาทหากเดินไปกับผู้ใหญ่ ควรเดินตามหลัง เยื้องไปทางซ้ายเล็กน้อย ถ้าเดินตามท้องถนนนะคะ เราก็ต้องเดินไม่กีดขวางผู้อื่น และปฏิบัติตามกฎจราจร และในการเดินผ่านผู้ใหญ่ เมื่อมีผู้ใหญ่ยืนอยู่ ถ้าเราต้องการจะเดินผ่านไป เราก็ต้องเดินก้มหลังเล็กน้อย ขณะที่เดินผ่านผู้ใหญ่อย่างสำรวม ไม่วิ่งนะคะ ต่อไปเป็นมารยาทในการยืน ถ้าเป็นการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ เราจะต้องมีมารยาทยืนตัวตรง สำรวม ก้มศีรษะเล็กน้อย แขนแนบลำตัว มือประสานกัน ถือเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่ค่ะ การยืนในแถวหรือการเข้าแถวเข้าคิวต่างๆ ก็ต้องยืนสำรวม เข้าแถวให้เป็นระเบียบ ไม่เล่นกัน ไม่แย่งกันยืน แล้วก็ไม่พูดคุยเสียงดังนะคะ การยืนที่ไม่ควรทำก็คือการยืนใช้มือเท้าเอว หรือยืนหันหลังให้ผู้ใหญ่ เพราะถือเป็นการไม่แสดงความเคารพผู้ใหญ่นะคะ ต่อไปเป็นมารยาทในการนั่งนะคะเด็กๆ การนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ ควรนั่งด้วยความสำรวม ถ้านั่งบนเก้าอี้ นั่งตัวตรง เอามือวางไว้บนหน้าขา ไม่ยกขาขึ้นมานะคะ ถ้านั่งกับพื้น ให้เด็กๆนั่งในท่าพับเพียบ ปลายเท้าทั้งสองข้างชิดกัน หันไปทางด้านใดด้านหนึ่ง มือประสานกันไว้บนตักนะคะ การนั่งพับเพียบนี้สามารถทำได้ทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายค่ะ เป็นการนั่งที่เรียบร้อย ในการรับส่งของก็สำคัญนะคะ การรับของขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เด็กๆเดินเข้าไปใกล้ๆ ยกมือไหว้แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ก่อนที่จะรับของนะคะ และก็ต้องค่อยๆรับ ไม่ดึงไม่กระชากของจากมือผู้ใหญ่นะคะ เมื่อรับของแล้วก็ไหว้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันนะคะ เช่นมีเพื่อนนำสิ่งของมาให้เรา ก็กล่าวคำว่าขอบใจ ขอบใจจ้า นะคะ การส่งของก็เช่นกัน ต้องค่อยๆส่ง ไม่โยนของให้ผู้อื่นนะคะ เพราะการโยนของให้ผู้อื่นเป็นกิริยาที่ไม่สุภาพ ต้องรับส่งอย่างช้าๆด้วยอาการสำรวมนะคะ แสดงถึงความจริงใจของผู้ให้และผู้รับนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ถึงมารยาทในการเดิน การยืน การนั่ง และการรับส่งของแล้ว อย่าลืมนำไปฝึกปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆจะเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ ของคุณครู และผู้คนที่พบเห็นค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ